นี่อ่ะเดี๋ยวรอดูกันเต็มๆนะครับ เผยโฉมใบหน้าใหม่ครั้งแรกของกอล์ฟ เบญจพลครับ นัดสื่อมวลชนเนี่ยรวมตัวกันหลังจากที่ตัดสินใจทำหน้าใหม่เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาครับ ก็บอกว่าตอนนี้จมูกยังไม่เข้าที่ดีหลังจากที่ผ่านมาเกือบเดือนครับ แต่ก็ถือได้ว่าพอใจแล้วสำหรับการทำในครั้งนี้ ซึ่งนอกจากจมูกแล้วก็ยังมีการตัดติ่งปาก เติมคาง แล้วก็ฉีดโบท็อกซ์นะฮะที่แก้มด้วยกับหางตาแถมยังเผยขำๆว่ากลัวมากกับการต้องมาทำศัลยกรรมในครั้งนี้ครับ
อย่าถามว่ากลัว กลัวมาก และพร้อมที่จะเดินจากห้องผ่าตัดทุกวินาทีเพียงแต่ว่าณวินาทีที่หมอเริ่มกรีดลงมาแล้วเนี่ย
ครับ
คือเราแบบ สิ่งเดียวที่มันคิดได้คือตายแล้วไปไหนแค่นั้นเอง คือการลุ้นของพี่เนี่ย คือนึกภาพตามก่อนนะเล่าแบบเร็วๆคือพี่ลุ้นการผ่าตัดจมูกนะ ตัดปีกออกนะ ลุ้นในการเอาไอซิลิโคนเข้าดั้งนะ พอจมูกเสร็จปุ๊บอ่ะ พี่ดันปวดฉี่ขึ้นมา
<laughs> ต้องลุกไปฉี่
พี่ต้องลุกไปห้องน้ำ แล้วพี่ต้องพยายามสะกดตัวเองว่าอย่ามองกระจกคุณหมอเขาก็เลยบอกว่าไหนๆทำจมูกแล้วพี่ก๊อฟ
อ่า
เอาปากด้วยไหมล่ะ เราก็เลยถามหมอว่าเออเจ็บเท่ากันไหมล่ะ หมอบอกว่าเออพอๆกัน ก็เออเอาดิวะ <laughs> ก็เลยทำแล้วคือมันไหนๆก็เจ็บแล้วอ่ะก็เอาให้มันเสร็จๆไปเลยแล้วก็คือผมว่าไอ้ตรงปากมันก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาของตัวเองด้วยนะคือเวลาเราถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย เวลาจะยิ้มใจคือคนสังเกตอ่ะอันนี้ตอบคำถามนี้ได้เลยด้วยว่าคนชอบถามว่าพี่ก๊อฟทำไมชอบถ่ายรูปนี้ นี่คือรูปประจำเพราะว่าตัวเองมีติ่งปาก เวลาจะยิ้มแบบยิ้มอะไรเงี้ยมันแบบมันไม่ได้ติ่งมันออก
โดยรวมก็ประมาณสัก4 ชั่วโมง4 ชั่วโมงเนาะประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้ ค่าเสียหายอย่าไปรู้เลยจ้ะอย่าไปรู้เลยจ้ะให้มันเป็นความลับ
<laughs> ถ้าเสียหายอย่ารู้เลยดีกว่า อย่ารู้เลยก่อน
ถ้าเคสปกติ
ให้มันเป็นความลับของโลกนี้ไป
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ